ตลาดหุ้น เอส แอนด์ พี ทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ตลาดหุ้นโลกทำจุดสูงสุดใหม่ในขณะที่นักลงทุนหันมาสนใจการประชุมธนาคารกลางสหรัฐมากขึ้น ท่ามกลางความร้อนแรงของสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกที่พุ่งขึ้นมาเยอะมากๆในช่วงปีที่ผ่านมาครับตอนนี้เริ่มมีคนระดับโลกออกมาเตือนแล้วนะครับอย่าชะล่าใจนะฮะอย่าคิดว่าโอ้ที่ขึ้นมาอย่างนี้มันสวยหรูนะครับให้ระมัดระวังเรื่องการลงทุนได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโบรกดังๆรวมไปถึงคุณ mark mobius ซึ่งก็เป็นราชาตลาดหุ้นเกิดใหม่ซึ่งก็รวมถึงคุณเดวิดโรชซึ่งก็เคยทำนายทายทักนะครับว่าวิกฤตการเงินโลกเนี่ยเคยเกิดขึ้นมาแล้วตั้งแต่สมัยต้มยำกุ้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อันนี้ก็แม่นไปทีหนึ่งแล้วนะครับครั้งที่สองเขาทำนายปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ว่าจะเกิดวิกฤตซับไพรม์นั่นก็แม่นแล้วนะครับรอบนี้มาอีกครับเขาบอกว่า ตลาดกระทิงกำลังจะสิ้นสุดลงวิกฤตการเงินโลกกำลังจะมาแหมจิ้งจกทักเรายังฟังเลยนะครับนี่คนระดับโลกเขาทักมาขนาดนี้เราก็ต้องเงี่ยหูฟังแล้วก็วิเคราะห์ไปว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ครับวันนี้ผมมีเงินพจน์จากเพจถามอีกกับอิกชวนทุกท่านมาวิเคราะห์กันครับ เริ่มจาก Deutsche Bank กันก่อนครับนักเศรษฐศาสตร์เขาเตือนโดยบอกว่าอัตราเงินเฟ้อมีแนวโน้มที่จะนำไปสู่วิกฤตในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าครับ ตอนนี้ธนาคารกลางทั่วโลกรวมถึงธนาคารกลางสหรัฐก็จัดเต็มนะฮะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาอย่างเต็มที่เพื่อเป็นการรับมือกับวิกฤตโควิด สิบเก้า จนกระทั่งลืมไปนะครับว่าตอนนี้อัตราเงินเฟ้อมันเริ่มพุ่งมาแล้วนะฮะแล้วปัญหาตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นผลเสียหายมันจะเห็นภาพชัดมากในปี สองพันยี่สิบสาม หรือว่าอีกสองปีนับจากนี้ไปครับ ธนาคารกลางสหรัฐยืนยันว่าจะยังไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือว่าปรับลดโครงการซื้อสินทรัพย์นะครับหรือว่ามาตรการ คิว อี นี่แหละจนกว่าจะเห็นเศรษฐกิจที่มีความคืบหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าเศรษฐกิจเริ่มที่จะดีขึ้นเพราะตอนนี้ยังคงห่างไกลจากเป้าหมายเศรษฐกิจอยู่หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราการว่างงานแล้วก็อัตราเงินเฟ้อครับแต่ถ้าไปดูดัชนีราคาผู้บริโภคแล้วก็รายจ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลเนี่ยปรากฏว่าตอนนี้สูงกว่าเป้าหมายเงินเฟ้อที่ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแล้วอัตราเงินเฟ้อก็ถือว่าอยู่ในจุดที่สูงที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันแปด หรือว่า สิบสาม ปีที่ผ่านมาครับ ถ้าเป็นในมุมของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็มองว่าปัญหาอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นมานั้นเป็นปัญหาแค่ชั่วคราวเดี๋ยวมันก็หายไปนะครับเพราะว่าถ้าไปดูราคาสินค้าแล้วก็ราคาบริการที่เพิ่มมากขึ้นในช่วงที่ผ่านมาก็เป็นเพราะ supply นั้นติดขัดนั่นเองนะครับจากวิกฤตโควิด สิบเก้า นั่นคือเรื่องหนึ่งละเจอคลองสุเอซเข้าไปอีกเจอค่าระวางเรือเข้าไปอีกนะครับแล้วก็เจอเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์ขาดแคลนเข้าไปอีกก็เลยทำให้ปัญหา supply นั้นเจอปัญหาไปเต็มๆเลยทีเดียวในขณะที่ทางฝั่ง demand เร่งตัวเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับจากภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่เริ่มที่จะคลี่คลายคนก็เริ่มออกมาจับจ่ายใช้สอยมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นสองภาษาตรงนี้ทำให้อัตราเงินเฟ้อเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าทุกอย่างกลับเข้าสู่ภาวะสมดุลอัตราเงินเฟ้อก็คงจะหายไปปัญหาก็คงจะไม่มีครับนั่นคือมุมมองของธนาคารกลางสหรัฐครับ ในขณะที่หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์จาก Goldman Sachs เขาเห็นด้วยนะเขาบอกว่าอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแค่ชั่วคราว คือถ้าเป็นมุมมองของ Goldman Sachs เนี่ยเขาก็มองนะครับว่าธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาไม่เห็นจำเป็นจะต้องรีบถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเลยนะครับเหตุผลเพราะว่าอัตราเงินเฟ้อที่มันพุ่งเพิ่มมากขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งนะมันเป็นเพราะว่ามาตรการจากทางภาครัฐเองแหละที่ก่อนหน้านี้ก็จ่ายตังค์นะครับให้กับทางด้านของคนที่ตกงานจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ซึ่งก็ควรจะต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้เศรษฐกิจมันเริ่มดีขึ้นคนก็ชั่งน้ำหนักแหละว่าเฮ้ยอยู่บ้านได้ตังค์สี่ห้าหมื่นออกไปทำงานไม่รู้จะได้ขนาดนั้นหรือเปล่าหรือถ้าได้ก็ได้ใกล้เคียงกันแต่มันเหนื่อยอ่ะแถมยังมีความเสี่ยงที่จะไปติดโควิด สิบเก้า อีกแล้วฉันจะเหนื่อยไปทำไมฉันก็อยู่บ้านสิใช่ไหมฮะพอฉันอยู่บ้านเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับคนแรงงานนะที่อยู่ในระบบเนี่ยมันก็น้อยลงคนที่เป็นนายจ้างหลายๆธุรกิจเขาเริ่มกลับมาจ้างงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจเริ่มที่จะเปิดละคนฉีดวัคซีนเยอะนะครับนั่นหมายความว่าคนที่ทำงานอยู่ค่าแรงเริ่มเพิ่มมากขึ้นละมันก็ต้องไปสะท้อนที่สินค้าและบริการที่ต้องมีการปรับเพิ่มขึ้นไม่งั้นนายจ้างคงจะไม่ไหวอยู่เหมือนกันอัตราเงินเฟ้อเลยเพิ่มมากขึ้นแต่โกลแมนแซคเขาบอกว่าอันนี้มันแค่ชั่วคราวมาตรการเหล่านี้เดี๋ยวมันจะหมดเองนะในช่วงเดือนกันยายนหลังจากนั้นทุกอย่างจะกลับเข้าสู่ภาวะสมดุลเพราะฉะนั้นเฟดไม่ต้องรีบครับใจเย็นๆสบายๆครับ ความเห็นของ Deutsche Bank เขามองว่าเขาไม่ค่อยเห็นด้วยนะเพราะผลที่ตามมาจากความล่าช้าในการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของเฟดเนี่ยมันจะทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจและการเงินหยุดชะงักไปแล้วก็จะทำให้เกิดภาวะถดถอยนะครับและภาวะการเงินที่ตึงตัวทั้งโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดเกิดใหม่ และถึงแม้ว่าอาจจะต้องใช้เวลานานขึ้นอีกประมาณสักหนึ่งปีจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม แต่ว่าอัตราเงินเฟ้อจะกลับมาอีกครั้งแน่ๆและรอบนี้ยาวเลยนะครับและการที่ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาละเลยกับสัญญาณของอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันจะทำให้เป็นระเบิดเวลาที่จะสร้างความเสียหายอย่างหนักหน่วงครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่ารอบนี้ทางด้านของสภาคองเกรสได้อนุมัติมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับเพื่อเป็นการรับมือกับโรคระบาดรวมกันทั้งหมดทุกมาตรการเนี่ยตอนนี้ก็เกิน ห้า ล้านล้านเหรียญแล้วนะครับส่วนธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเองก็ได้มีการเพิ่มงบดุล balance sheet ของตัวเองนะครับตอนนี้ก็อยู่ในระดับที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์คือ แปด ล้านล้านเหรียญครับ คือ Deutsche Bank เนี่ยเขากังวลครับว่าอัตราเงินเฟ้อที่กำลังเร่งตัวสูงมากขึ้นเนี่ยมันจะไปฉายหนังซ้ำนะครับเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่ช่วงนั้นเนี่ยราคาอาหารแล้วก็สินค้าเนี่ยเพิ่มขึ้นบางช่วง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้แช่นานหน่อยนะครับแล้วก็บางช่วงแตะขึ้นไป สอง หลักเลยทีเดียวนะครับตรงนั้นก็เลยทำให้เกิดปัญหาตามมาและธนาคารกลางณสมัยนั้นนะครับก็มีคุณพอล วอลเกอร์นะครับก็เป็นประธานธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานะครับเขาก็เลยมีการตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยพอขึ้นเปรี้ยงเดียวเท่านั้นแหละครับก็เลยทำให้เศรษฐกิจของประเทศสหรัฐอเมริกาหลังจากนั้นเข้าสู่สภาวะถดถอยซึ่ง Deutsche Bank เขาก็กลัวนะครับนักวิเคราะห์ของเขาเนี่ยเขากลัวว่าเฮ้ยถ้าปล่อยสถานการณ์เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่แน่นะมันอาจจะซ้ำรอยกับที่เคยเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นี่คือมุมมองของ Deutsche Bank ครับ ส่วนคุณเดวิดโรชซึ่งก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนระดับแนวหน้าที่เคยคาดการณ์วิกฤตการเงินนะในบ้านเราในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับก็คือวิกฤตต้มยำกุ้งอันนี้แม่นมากนะครับแล้วก็อีกครั้งก็คือวิกฤตการเงินโลก Hamburger Crisis ในปี สองพันแปด อันนี้ก็แม่นอีกทีหนึ่งแล้วนะครับรอบนี้เขาบอกว่าตอนนี้หุ้นเนี่ยกำลังจะถึงจุดพีคถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับของภาวะกระทิงรอบนี้เลยนะครับและการล่มสลายของตลาดกำลังจะมาครับตอนนี้ใกล้มากๆแล้วอันนี้คือความเห็นของเขานะครับสิ่งที่สำคัญคือการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในมุมของเศรษฐกิจการเมืองและสังคมและเกิดขึ้นทั้งโลกครับเกิดความไม่เท่าเทียมด้วยแล้วก็เป็นแรงกดดันมหาศาลต่อรัฐบาลรัฐบาลเองก็เลยมีความจำเป็นต้องอัดฉีดเม็ดเงินเพื่อเป็นการรับมือกับโควิด สิบเก้า ครับ สองปัจจัยที่ทำให้เศรษฐกิจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยแล้วก็อาจจะทำให้เกิดวิกฤตทางการเงินได้นะครับอย่างแรกมองคล้ายๆกันกับ Deutsche Bank ก็คือเรื่องของอัตราเงินเฟ้ออย่างที่สองเป็นเรื่องความขัดแย้งระหว่างประเทศครับ คุณเดวิดนั้นมองว่าธนาคารกลางตอนนี้เริ่มที่จะปรับนโยบายช้าไปนิดนึงแล้วนะครับและยังไงอัตราเงินเฟ้อมันก็กำลังจะมาแน่ๆและตอนนี้ประเทศยักษ์ใหญ่ก็พิมพ์เงินเป็นว่าเล่นเลยนั่นแปลว่าอัตราเงินเฟ้อจะมาแรงกว่าที่หลายคนคิดครับ การที่อัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นในอัตราที่เร่งตัวมากจนเกินไปก็จะทำให้ธนาคารกลางโดยเฉพาะธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานั้นอาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่ถ้าหากว่าขึ้นอัตราดอกเบี้ยคนที่มีหนี้ก็อาจจะไปต่อไม่ไหวคนที่เป็นบรรดาผู้ประกอบการที่มีการกู้หนี้ยืมสินเยอะๆก็คงจะจ่ายดอกเบี้ยไม่ไหวเหมือนกันนะครับก็จะทำให้ภาวะเศรษฐกิจนั้นเข้าสู่ภาวะถดถอยในทางฝั่งของตลาดหุ้นเองก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วจนเกินไปก็อาจจะทำให้ตลาดหุ้นนั้นร่วงลงหนักมากนั่นคือปัจจัยแรกมาดูปัจจัยที่สองครับเป็นความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างประเทศครับ คุณเดวิดโรชนั้นมองว่าทะเลจีนใต้เนี่ยเป็นพื้นที่การแสดงอำนาจทางภูมิศาสตร์ทางการเมืองของจีนนะครับและตอนนี้ก็มีประเด็นความขัดแย้งกับหลายๆประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์เวียดนามมาเลเซียก็มีการอ้างสิทธิ์ในดินแดนที่ซ้อนทับกันในทะเลจีนใต้ซึ่งก็ตอนนี้เต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็เป็นเส้นทางการเดินเรือในเชิงพาณิชย์ที่สำคัญระดับโลกซึ่งก็มีการส่งสินค้าในระดับโลกมูลค่ากว่าหลายล้านล้านเหรียญในแต่ละปีเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเส้นทางนี้สำคัญมากๆครับ ตอนนี้ความขัดแย้งภูมิรัฐศาสตร์หรือว่าความขัดแย้งระหว่างประเทศเขาใช้คำว่าใกล้ที่จะสุกงอมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าห้าเดือนนับจากนี้ไปมันจะปะทุขึ้นมาหรือเปล่าหรืออาจจะห้าปีก็ได้นะครับแต่จะเป็นช่วงเวลาไหนก็ตามมันมีความสุ่มเสี่ยงมากๆเลยและถ้าหากว่าเกิดปัญหานี้ขึ้นนะครับและเกิดความขัดแย้งที่รุนแรงมากขึ้นมันก็จะมีผลต่อทั้งเศรษฐกิจโลกรวมไปถึงการลงทุนครับ ไฮไลท์ก็อยู่ที่ท่านนี้นะครับคุณ mark mobius สุดยอดนักลงทุนระดับโลกเป็นราชาตลาดหุ้นเกิดใหม่คนนี้แม่นมากเหมือนกันนะครับ คุณ mark mobius แนะนำเลยนะครับให้จับตามอง สอง ปัจจัยครับ อย่างแรกที่สำคัญมากที่สุดคือท่าทีของธนาคารกลางโดยเฉพาะธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา ถ้ามีการปรับโทนในการพูด ปรับโทนในการสื่อสารหรือปรับนโยบายเมื่อนั้นให้จับตามองเพราะส่งผลกระทบต่อการลงทุนแน่ๆ อย่างที่สองคือการซื้อขายสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆ โดยเฉพาะ bitcoin ที่ตอนนี้มีการซื้อขายในระดับที่เรียกว่าบ้าคลั่งเขาใช้คำว่า crazy เลยนะครับ คือบ้าคลั่งแบบสุดๆเลย ตัวนี้อาจจะทำให้การลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆ ก็พลอยได้รับผลกระทบชิ่งไปเหมือนกันต้องระวังครับ โดยถ้าธนาคารกลางสหรัฐเริ่มมีการปรับลดการซื้อสินทรัพย์นะครับเนื่องจากว่าการฟื้นตัวของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า แล้วก็เจอกับภาวะเงินเฟ้อเนี่ยนะฮะแล้วก็มีการดึงเงินออกจากระบบการเงินเมื่อไหร่ ตรงนั้นแหละครับจะเป็นจุดที่ตลาดหุ้นนั้นลงเละเทะแน่นอนแล้วก็จะทำให้การลงทุนนั้นมีความผันผวนครับ สิ่งที่สำคัญอยู่ตรงนี้ครับ A lot of people have cash in hand that they want to do something with, and secondly, a lot of people are confused. หลายคนมีเงินสดอยู่ในมือครับ ซึ่งตอนนี้คันมือมากๆ อยากจะทำอะไรบางอย่างนะแล้วก็ประการที่สองเนี่ยตอนนี้นักลงทุนรายย่อยเยอะมากสับสนอยู่นะครับว่าจะเอาเงินตรงนี้ไปทำอะไรดีฮะ คำว่าสับสนขยายความอย่างนี้นะครับ เช่นตอนนี้เขาเห็นนะครับว่า bitcoin น่าจะเป็นนวัตกรรมในการเปลี่ยนโลก แล้วเขาเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า ก็เข้าไปมารุมมาตุ้มไปซื้อเลยนะครับ ปรากฏว่าอีกแป๊บเดียวเอ้าทำไมราคาของ bitcoin มาถึงร่วงลง เขาก็เลยสับสนสิครับว่าจะเอายังไงต่อดีนะครับ จะถือต่อดีไหมนะครับ หรือว่าจะทู่ซีนะครับ ถือทนยาวๆ อันนี้ก็ทำให้นักลงทุนรายย่อยเองตัดสินใจไม่ถูกเลยนะครับ คุณ mark mobius เนี่ยก็มองงี้ครับว่าตอนนี้นักลงทุนอยู่ในสถานการณ์ที่น่าตลกขบขันอยู่เหมือนกันนะครับส่วนหนึ่งเป็นเพราะมีเงินจำนวนมากในกระเป๋าของตัวเอง บวกกับความฟุ้งซ่าน แล้วก็ความสับสน นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์ต่างๆ นั้นมีความผันผวนแบบสุดๆเลยนะครับ แต่คุณ mark mobius ก็ยังเชื่อนะครับว่าถ้าถามณตอนนี้นะ ก็ยังเชื่อว่าตลาดหุ้นจะมีโอกาสที่จะไปต่อได้นะครับตราบใดก็ตามที่ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกายังไม่ถอนมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจรวมไปถึงมาตรการ คิว อี ด้วยนะครับ แล้วก็ยังไม่มีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ย ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ตลาดไปต่อแน่ๆ เพราะเม็ดเงินในระบบตอนนี้มันเยอะมากจริงๆครับ มันต้องหาที่ไปฮะ โดยมองว่าตลาดเกิดใหม่บางแห่งเนี่ยทำผลตอบแทนได้ดี จากการเพิ่มขึ้นของปริมาณเงินทั่วโลกนะครับ แล้วก็สกุลเงินบางสกุลเนี่ยก็จะได้รับอานิสงส์ด้วย เช่น ค่าเงินหยวนของจีน ค่าเงินเรียลของบราซิลนะครับ ก็มีโอกาสให้ผลตอบแทนที่ดีมาก แม้ว่าหลายครั้งก็อาจจะดูไม่สมเหตุสมผลก็ตาม แต่มันก็ขึ้นมานะครับ สรุปคืออย่างนี้ครับ ตอนนี้คนระดับโลกก็มองคล้ายๆกันนะครับว่าการที่ตลาดหุ้นหรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงที่ขึ้นมาแรงๆในช่วงปีที่ผ่านมานะครับอย่าชะล่าใจอย่าเพิ่งวางใจ เพราะว่าการที่ธนาคารกลาง โดยเฉพาะธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา มีแนวโน้มอยู่เหมือนกันว่าอาจจะมีการปรับเรื่องของทิศทางของการใช้นโยบายการเงิน ตรงนี้อาจจะมีผลทำให้การลงทุนมีความผันผวนนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นก็คืออัตราเงินเฟ้อมันมาจริงๆ เพียงแต่เครื่องหมายคำถามคืออัตราเงินเฟ้อเป็นแค่ชั่วคราวไหม ถ้าชั่วคราวก็อาจจะยังไม่ต้องกังวล แต่ถ้ามันขึ้นมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้ไปอีกสักระยะหนึ่ง อันนี้อาจจะเป็นเครื่องหมายคำถามตัวโตๆเลยนะครับว่าเราในฐานะนักลงทุนเราจะต้องมีการปรับตัวกันอย่างไร เราจะต้องไปหาสินทรัพย์อะไรที่มัน hedge นะฮะสำหรับตัวพอร์ตที่ไม่ได้รับผลกระทบจากอัตราเงินเฟ้อหรือเปล่านะครับอาจจะต้องไปหาสินทรัพย์ทางเลือกนะครับเพราะถ้าเราไม่ได้มีการเตรียมตัวเลยเกิดอยู่ๆวันดีคืนดีครับธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเขามาสื่อสารบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะลดมาตรการ คิว อี ละเมื่อนั้นแหละครับสินทรัพย์ที่เราถืออยู่มันก็จะลดลงไปหนักมากแล้วเราก็ไม่ทันตั้งตัวเราก็ตกใจใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เรายังพอมีเวลาในการเตรียมพอร์ตของเราอาจจะกระจายความเสี่ยงไปลงทุนในส่วนอื่นนะครับเพื่อที่จะให้ชดเชยกับความเสี่ยงที่มันอาจจะเกิดขึ้นมันเกิดอยู่แล้วแต่จะเกิดเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับว่าเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุดขอให้ท่านโชคดีและขอให้มีสุขภาพในการใช้ชีวิตนี่คือคุยกับอิกกับผมอิก บรรพต ธนาเพิ่มสุขถ้าเป็น YouTube อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ